สวัสดีครับอยู่กับช่องอินทรีหัวกรวยนะครับผมคลิปนี้นะครับก็มาดูกันนะครับ วันนี้ก็ลงบ่อของตะควรนะครับวันนี้ นี่ดูกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับนี่ <laughs> ปลาเหลิม ปลาเหลิมกับพี่โยนะครับคนสารเหนะครับนี่ หว่านปลาขึ้นมาเอาปลาขึ้นมาเก็บครับหิวข้าวครับขึ้นมาเติมพลังนะครับผม ก็ในบ่อครับอันนี้คนจัดอยู่นี่ครับนี่ตะควรนี่ในบ่อก็กำลังหว่านกันเลยครับสนุกสนานกันเลยครับผม มีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับนี่ ดูพี่คนนี้นะครับก็โอ้โหผมชอบสีหัวแกจังเลยครับ <laughs> ดูสีหัวครับแป๊ดเลยครับผมสีแดงแป๊ดครับแสบตามากเลยครับผมกำลังปลดปลาอยู่อ่านุ่นตะพัดก็อยู่ฝั่งนู้นโอ้มาดูปลาหมอโอ้ปลาหมอตัวใหญ่ทุกคน โอ้นี่มาดูครับหว่านแหเสร็จขึ้นมาทำกับข้าวเองนะครับตำบักฮุ่งครับตำส้มตำครับพี่น้อง โอ้เป็นตาแซ่บแท้พี่เออดูนะปกปัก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 อืมนี่ดูโอ้โหไข่ดาวทุกคนเอ้ยไม่ใช่ไข่ดาวไข่เจียวเอ้าพ่อใหญ่นี่มานั่งทำอะไรเนาะนี่ป๊าด มีขวดด้วยอันนี้คือไม่ได้ปลาใช่ไหม <laughs> โอ้โห มานั่งถอนอยู่คนเดียวอ่านี่ผู้จัดของเรานะครับนี่โอ้ได้อะไรกินเนาะส้มตำกับขนมจีนนะครับผมนี่มาดูผลงานของป๋าเหลิมนะทุกคนโอ้โห โอ้โหนี่ยังไม่เห็นปลานะปลาอยู่ข้างใต้ใต้น้ำแข็งนะ อ่านี่บรรยากาศในบ่อนู่นตะพัดอยู่ฝั่งนู้นครับ ตะพัดหว่านเหอยู่ฝั่งนู้นครับ ตะปิกอยู่ไหนเนาะตะปิกนู่นโอ้ตะปิกอยู่นู่นครับจะก็อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ครับ <laughs> แต่ระหว่างที่ผมถ่ายเนี่ยอ่ามันมีปิงเนาะมันมีปิงอยู่เด็กน้อยมันจับขึ้นมาเนาะปิงมันติดเหติดมาตามอันเนี้ยตามเหตามอันเนี้ยแหละมันมาดูดเลือดแต่คนในบ่อยังไม่รู้นะ แต่มันมีปิงอยู่ <laughs> ผมเอาไปจับแกล้งคนข้างบ่ออยู่ นี่พี่คนนี้ได้ปลาอ่ะมาดูผลงานของพี่โยครับพี่โยได้ปลาอะไรพี่โยบอกได้ปลาขอครับปลาขอหรือปลาช่อนใหญ่นะครับผมปลาตัวนี้ตัวละโลกว่า น่าจะอยู่ประมาณโลสามนะครับตัวนี้โอ้โหดูแกทำท่าครับ <laughs> เอาจูบเอาจูบอันหนึ่งสองแชะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวปลาช่อนดินเข้าปากแกอ่านี่มาดูบรรยากาศในบ่อต่อนะครับโอ้โห อันนั้นอะไรนะปลาอะไรนะโอ้ ปลาบู เสียงว่าได้ปลาบูเอาเอาโชว์ใหญ่เลยครับ <laughs> ชื่ออะไรเนาะนะพ่อใหญ่นั่นนะได้ปลาบู ดีใจหลายปลาบูตัว ประมาณสักโลกว่ามั้งเห็นแกชูอยู่นะครับ อ่านี่ อ่าพี่โยทำอะไรนี่ตากน้ำแข็งครับน้อง <laughs> มาขโมยน้ำแข็งปลาเหลิมนะ อ่าตักตักถังใครถังมันนะมาด้วยกันนะนี่อ่าถังใครถังมันครับตัก อ่ามาดูบรรยากาศในบ่อต่อครับนี่ โอ้มาไกลเนาะคนนี้มาจากไชยภูมิเลย <laughs> โอ้โห ใจรักจริงๆ แกมานะวันนั้นแกก็ได้ปลากระพงไปเยอะอยู่นั้น วันนี้แกก็ได้หลายอยู่นะแต่ไซส์ไม่ค่อยใหญ่นะครับไซส์ก็พอได้อยู่ นี่มาดูของคนนี้ครับโอ้โห อุ้ยอุ้ยสุดยอดเลยครับอู้ปลากระพงครับทุกคนโอ้ปลากระพงปลานิลโอ้ยไซส์สวยไซส์สวย นี่ก็กำลังจะกลับบ้านแล้วนะครับผมเขาบอกว่าพอแล้วน้องบอกว่าพอแล้วโอ้สุดยอดเลยครับ ฝากติดตามช่องอินทรีหัวกรวยด้วยนะครับสวัสดีครับ